ในมุมมองของท่านนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่ท้าทายสำหรับอุดมศึกษาไทย อะไรคือสิ่งที่ท้าทายที่เราจะทำให้เราผลักให้เราไปสู่อุดมศึกษาโลกได้สำเร็จนะคะประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คืออย่างปีที่แล้วเรามีการนำเรื่องของการสร้างพันธกิจสัมพันธ์กับองค์กรชุมชนเนี่ยเข้ามา ซึ่งก็หลาย ๆ มหาวิทยาลัยก็ให้ความสนใจแล้วก็ผลักดันนำไปสู่การนำไปสู่การปฏิบัติจนถึงเป็นเครือข่ายพันธกิจสัมพันธ์ของของประเทศไทยนะคะ คราวนี้เนี่ยในเรื่องของ เอ่อ University Funding เนี่ยจะได้มีการ ผลักดันไปสู่นโยบายในลักษณะของแต่ละมหาวิทยาลัยที่จะร่วมกันผลักดันเรื่องนี้ขึ้นมาหรือไม่คะอย่างไรคะขอบคุณค่ะ
วิทยาลัยนี่อย่างน้อยมันมีอยู่สองภาคี ก็คือตัวสภามหาวิทยาลัย ซึ่งเป็น policy board เป็น governing board ก็คือกำกับดูแล ส่วนนั้นเขาจะกำกับดูแล กับอีกส่วนหนึ่งฮะที่จะต้องเล่นแผ่นเสียงด้วยร่องเดียวกัน ก็คือพวกที่ทำหน้าที่ management บริหารจัดการ นั่นคืออธิการบดีไล่ไปคณบดีรองอธิการบดี ถ้าสองอันนี้เล่นขบกันนะครับ เดี๋ยวอธิการบดีฟ้องสภา เดี๋ยวสภาไล่อธิการบดี เพราะฉะนั้นมันเป็นวัฒนธรรมที่สี่หนุ่มสี่มุมที่ผมยกตัวอย่างมานี้เราได้ทำกันมา หก ปี เรามาพูดกันที่เรียกว่าการประชุมว่ารีทรีตนะครับ ไม่ต้องกำหนดวาระการประชุมแต่ว่าเอาสิ่งที่เราจะแลกเปลี่ยนกัน ท่านครับ มหาวิทยาลัยไทยสู่อนาคตที่ผมบอกว่ามันตรง ทุกวันนี้นะครับแรงงานที่รับใช้ตลาดแรงงานอยู่นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มีคุณวุฒิแค่ป สี่ ประถมศึกษาทั่วถิ่น ป หก ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จบมัธยมศึกษา น้อยนิดที่จะเป็นพลังอำนาจแห่งชาตินี่ คืออุดมศึกษานี่จบแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้การอุดมศึกษาที่จะมองแนวใหม่ก็คือว่าแทนที่เราจะดูคนช่วงอายุแคบๆคือ สิบแปด ปีก็คือจบม หก แล้วเนี่ยถึงอายุ ยี่สิบห้า ปีก็คือจบแพทย์จบสถาบันจบทันตแพทย์แล้วเนี่ย เราดูตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีไปจนถึงอายุ หกสิบ ปีได้ไหม เราจะได้ยินถึง aging community มากยิ่งขึ้น อันนี้แหละครับสภาก็จะบอกกับสถาบันบอกอธิการบดีว่าคุณจะต้อง alert คุณจะต้อง aware สิ่งไหนบ้าง ท่านผู้มีเกียรติครับ เรื่อง funding ท่านรู้ไหมว่า งบประมาณการศึกษานี่ประมาณ ห้าแสนล้าน งบประมาณทั้งประเทศ เพราะตัวเลขที่ท่านหาได้ง่ายที่สุดนะประมาณ สองล้านล้าน ห้าแสนล้านก็คือประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ หลายคนถามว่าใส่ไปเศษหนึ่งส่วนสี่ของงบประมาณแผ่นดินทั้งปีเหรอ ทำไมเรตติ้งเมื่อไหร่
ในรูปอื่นนอกจากผ่านครูเนี่ย มันก็เป็นตัวจำกัด พอมาถึงมหาวิทยาลัยเนี่ย บางทีจำนวนเงินที่มี ไม่น้อยนัก แต่กฎระเบียบข้อบังคับอะไรต่างๆที่จะให้เกิดความคล่องตัวเนี่ย ไม่เพียงพอ ก็ทำให้การใช้เงิน ยังไม่ได้เต็มที่ไม่มีหน่วยไหนในประเทศไทยฮะ ยกเว้นพวกมอเนี่ยกำกับ ที่ใช้งบประมาณหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีงบเหลือจ่ายทุกปี แล้วก็เดือนที่ผมเรียกว่าเป็นเดือนทมิฬ ในระบบงบประมาณคือกันยาทมิฬ ก็คือไปใช้จ่ายกันในเดือนกันยานี่อุตลุดหมด เพื่อให้งบมันหมดที่ไม่ใช่ผู้บริหาร แต่เป็นผู้กำกับ ในเชิงนโยบายได้ดีแค่ไหน ประเด็นที่กำหนดไว้ในแผนก็ชัด ว่าเรื่องนี้ต้องทำทั้งในส่วน ของการที่จะทำให้สภาดำเนินการอย่างมีธรรมาภิบาล และก็ฝ่ายบริหารจัดการเนี่ย ก็จะต้องมีการปฏิรูป เพื่อให้สัมพันธ์กันไป กับการปฏิรูปฝ่ายที่ทำหน้าที่กำกับ เมื่อเป็นเช่นนี้มหาวิทยาลัยในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แห่ง ก็มีหลายแห่ง ที่ได้รับนโยบายนี้ไปดำเนินการ ผมได้มีส่วนใดเนี่ย ไปสู่สิ่งที่ปรารถนา ผมเข้าใจว่ามีคำคำเดียวฮะแต่ว่าทำยาก ทำยังไงถึงจะเสริมสร้างวัฒนธรรมคุณภาพ ให้เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตชาวมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาคณาจารย์ผู้บริหารและบุคลากร เพราะสิ่งที่เขาวัดกันทุกวันนี้ เขาวัดกันที่คุณภาพครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสอนเรื่องวิจัยเรื่องบริการวิชาการและพันธกิจทั้งหลายเนี่ย ถ้าทำอย่างมีคุณภาพ ไม่ว่าใครจะประเมินนะ เราก็จะอยู่ในแนวหน้าได้ แต่นี้การจะมีคุณภาพเนี่ยถ้าอธิบายยาวมันก็คงจะต้องไปเกี่ยวกับคุณภาพของคน มันจะต้องไปเกี่ยวกับ คุณภาพ และประสิทธิภาพของการใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย มันคงจะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพยากรที่มีเพียงพอ มันคงจะไปเกี่ยวข้อง กับเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรและอื่นๆ ผม การเงิน การงบประมาณ และการบริหารความเสี่ยง เพราะเราถือว่าของอะไรในกำกับ แล้วก็เฉพาะทางเน้นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี มหาวิทยาลัย จะมีอะไรแถลงเพิ่มเติมอีกไหม ผู้ที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อน สำคัญที่สุด เมื่อ
ของรัฐแบบไหน เราได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒินะครับ
ของแผนระยะยาว สิบห้า ปี ฉบับที่สอง ที่กำหนด
แล้วเราจะดูว่าตามแนวปฏิรูปการศึกษาคราวนี้ รัฐบาลไทยมีนโยบายในการปฏิรูปการจัดสรรงบ
แต่ที่จริง ก็อาจจะใช้โอกาสนี้ ในการที่จะมี การอธิการบดี เข้าฝ่ายเลขาที่มาพร้อมกัน ใน ขณะนี้
ตอบสนองต่อทิศทางนั้นยังไง โดย ศาสตราจารย์ดรประสาทศึกค้าก็จะเป็นทั้งตัวแทน ประธานที่ประชุม
ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ชัยเลิศพิชิตพรชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช รองศาสตราจารย์ดรนันทนาแจ้งสุวรรณ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ
หรือไม่แยกบทบาทของมหาวิทยาลัยต่อไปนี้ จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนา กำลังคนของประเทศ พัฒนาองค์ความรู้ของประเทศมากน้อยเพียงใด เราได้รับเกียรติจาก
และมีผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทั้งในและต่างประเทศ ดังนั้นสภามหาวิทยาลัยจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ ศึกษาเรียนรู้และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพื่อ
คราวนี้เนี่ย เราพูดถึงเรื่องมหาวิทยา มหาวิทยาลัยไทย สู่อนาคตที่ท้าทาย บรรยากาศกำลังดีเลยนะครับ ขณะนี้เรากำลังปฏิรูปประเทศไทย ปฏิรูปการศึกษา ปฏิรูปอุดมศึกษา อยู่ในกระแส ของคนไทยทุกคนขณะนี้ สี่สภาก็เลยตกลงจะเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ สู่อนาคตที่ท้าทาย หัวข้อสำคัญสำคัญผมจะนำเรียนพอเป็นสังเขปเท่านั้นนะครับ หัวข้อแรก
โอ้เดี๋ยวเขานึกว่าประชุมอาเซียนนะเนี่ย
วิทยาลัยอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ประกอบ
ถึงหนึ่งในร้อยแต่หนึ่งในห้าร้อยก็พอมี เก้าหนึ่งในสองพันมีสิบเจ็ดแห่ง ก็ยังไม่ใช่เป็นที่พอใจ
คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย ผู้บริหาร สื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ผมนิรันดร์
หนึ่งก็คือเรื่องที่เราสนใจว่าเดี๋ยวนี้ที่ไหนที่ไหนก็
แพทย์ชัยเลิศ พิชิตพรชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช รองศาสตราจารย์
Senior Advisor ของ องค์ ส่วนภายนอกก็เห็นว่าน่าจะเอา ถ้าที่ไหนมีเงินมีคน ที่นั่นก็จะ
พี่น้องสื่อมวลชนมีคำประเด็นคำถามไหมครับ?